วัสดีครับผมชื่อ Kyutae Oppa ครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวกันครับผมทุกคน <laughs> ที่ก่อนผมก็ได้ไปญี่ปุ่นนะครับแล้วผมก็ได้เข้าไปในร้านหนึ่งนะทุกคนซึ่งเป็นร้านที่แบบไม่ต้องไปรู้หรอก ผมก็ได้เข้าไปนะครับเข้าไปปุ๊บก็มีของเล่นผู้ใหญ่ยาวๆลื่นๆสัตว์ด้วยแล้วผมก็ซื้อของหลายอย่างนะครับที่เป็นของแปลกครับผมใช่ก็เลยคลิปวันนี้เป็นoppaรีวิว เห็นหน้ากูไหมเห็นไหมวะนี่เป็นของที่แบบยังไม่มีใครรีวิวที่ประเทศไทยนะ ก็สิ่งที่ผมต้องการก็คือแชร์คลิปนี้ทุกคนเข้าใจไหมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเครื่องนะครับทุกคนมันเป็นเครื่องมันต้องใส่แบตเตอรี่นะครับญี่ปุ่นมันจะมีเส้นแบบนี้นะทุกคนเป็นเส้นโซบะเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลยซึ่งคอนเซ็ปต์ของเส้นแบบนี้นะครับก็คือเราต้องกินเย็นๆครับผมทุกคนผมก็เลยจะมารีวิวนะครับทุกคนประเทศร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องกินเส้นเย็นๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนอยากจะบอกว่าของญี่ปุ่นนะครับไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษนะครับซ้ายขวาหน้าหลังด้านบนด้านล่างญี่ปุ่นหมดเลยกูจะรีวิวยังไงไอ้พวกคิโมจิ มันคืออะไรเดี๋ยวก็รู้เองเลยยังไงเว้ย โอเคจะเอาออกมาก่อน ภาษาคิโมจิอ่านไม่ออกสักนิดเลยคนตอนนี้เราจะมา ไอ้หมา อยากจะบอกมันเป็น DIY นะทุกคนเราต้องต่อเองนะหมาโอ้ค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย ต่อง่ายมากเลย2 นาทีก็เสร็จจริงๆทุกคนก็สุดท้ายนะเราจะใส่ใบไม้นะครับตรงนี้ต้องใส่ใบไม้นี่เสร็จแล้วจ้าโอ้ยเหี้ยก็หน้าตาเป็นยังไงเหมือน roller coaster ใช่ไหมทุกคนจะทืบเลยวิธีใช้ก็คือเราใส่เส้นเย็นของญี่ปุ่นไปไว้ด้านบนสุดเลยนะแต่มันก็จะไหลทุกคนไหลตามน้ำแล้วเราก็กินนะครับแล้วแต่คุณก็คงจะถามว่าเพื่ออะไรใช่ไหมอยากจะบอกว่าเราต้องกินอาหารในทางครีเอทีฟนะครับกินแบบธรรมดาทุกคนมันจะอร่อยเหรอทุกคนบางวันนะครับเราต้องกินแบบแปลกๆบ้างนะครับอย่างเช่นแบบเราไปกินชาบูชิใช่ไหมมันก็จะหมุนๆอาจจะรู้สึกอร่อยกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันหมุนนะครับทุกคน อันนี้ก็เช่นกันนะทุกคนใช่นี่เราจะมาทำให้มัน work กันนะมันจะมีช่องที่ใส่แบตนะครับผมได้ซื้อแบตเตอรี่มาแล้ว ผมจะไปใส่น้ำก่อนนะทุกคนน้ำเปล่าที่ดื่มได้นะครับผมจะใส่น้ำเปล่าในช่องตรงนี้นะเป็นช่องแบบว่าช่องรองน้ำเนี่ยแหละแต่มันท่วมๆนี่ผมตื่นเต้นมากทุกคน1 2โอ้ทุกคนมา work oh my god ทุกคนดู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  oh my god ทุกคนดูเห็นปะเย้เฮ้ยทุกคนมันเฟี้ยวมากเลยเดี๋ยวทุกคนมันเฟี้ยวมากเดี๋ยว ใจเย็นไอ้สัตว์ ทุกคนตอนนี้ใช่ไหมเราจะทำโซเมนกันนะทุกคนต้องทำเองหมดเลยไปกันเลย Hola señorita น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นเย็นมือ โซบะเย็นนะครับทุกคนครั้งแรกในชีวิตทุกคนก็ผมจะมาเริ่มสตาร์ทเครื่องน้ำก็ไหลอย่างนี้คนให้น้ำมันเย็นนิดนึงいただきます気持ちありがとうทุกคนก็วิธีกินนะครับก็ไม่ยากเลยแล้วก็ตักเส้นขึ้นมาใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็บอกวางตรงนี้เนาะยังไงต่อ เฮ้ย เย็นทุกคนเห็นไหมทุกคนไม่เห็นหรอก กินก่อนกินก่อนตอนนี้หิวมากทุกคนแล้วก็ซอสจิ้มแล้วก็กิน ทุกคนมาอร่อยมากเลยรู้สึกเส้นมันแข็งไปปะ ช่างมันเถอะเห็นไหมเย้ทุกคนมันจะเอ้าติดรถติดรถติดเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย้น้าว กินวาซาบินิดนึงนะเพื่อรสชาติ ทุกคนผมก็ test เครื่องทำเส้น roller coaster นะทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากเลยราคาแค่1,000 เดียวนะทุกคนแต่ว่ามันทำให้แบบอาหารของพวกเราดูหรูไปเลยก็สุดท้ายนะทุกคนผมก็ได้ไอเดียว่าแค่แบบไหลเข้ามาแบบนี้ก็อร่อยแล้วคิดดูทุกคนถ้ามันไหลเข้าปากโดยตรงแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนทุกคนตอนที่เราตักขึ้นมาโดนอากาศนะครับมันจะไม่ค่อยเย็นครับทุกคน ถ้าใครชอบกินก็เชิญไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะทุกคน ทุกคนผมจะเปลี่ยนอันนี้นะให้มันไปด้านนอกนะทุกคนผมจะได้นอนแล้วก็กินเข้าไปได้เลยนะโอเคน้ำมันได้ไหมน้ำมันได้ไหม ได้เว้ยมัน work เว้ยมัน work เว้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวเลยไม่ลงวะเดี๋ยวน้ำท่วมน้ำท่วมช่วยด้วยเอ้าไอ้เหี้ยน้ำหมดน้ำหมดเลยสัตว์เดี๋ยว หนาว กินที่ร้านอร่อยที่สุด